วันนี้เราจะ
เป็นอะไรมากไหมเนี่ย
วันนี้เราจะมากินโคลากัน
โอ้โห
โคลา
ปีโป้โคล่ากัมมี่โคล่าด้วยเหรอ
แล้วก็มีเป๊ปซี่
พร้อมยัง
เขา
ลุย
กินกัน
เอากินอะไรก่อนอ่ะ
อันนี้ก่อน
โอเค
กินอันนี้ก่อนละกันรสโคลา
เดี๋ยว
โคลา
เดี๋ยวผมไปหายามาทาให้แล้วกัน
โคลาเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวจะโชว์เดี๋ยวจะโชว์
นี่เดี๋ยวจะโชว์ด้วย โชว์กินเป็นไงอ่ะ อืมรสชาติเป็นไงครับ
รสชาติของโคลา
ต้องกินอันนี้ตาม อันนี้ตาม
ผมไม่ว่างมาถ่ายรูปเลยคุณชายครับวางมาเป็นช่วงห้างผมได้ไหม
โคล่าเนี่ย
อืมโคตรอร่อย
อ่ะป๊าป๊าถือให้หน่อย จะเปิดโค้กให้นะลูกก่อน ต้องกินอันนี้ตามด้วย
ปีเตอร์จะเริ่มเสิร์ฟอาหารตอนทุ่มครึ่งโชว์การแสดงคุณเพลงก็เช่นกัน แล้วส่วนเรื่องของพิธีการเนี่ยเราจะเริ่มตอนทุ่มครึ่งครับ
อ้าว อันนี้ตาม
ผมว่าพื้นที่บนนั้นนะครับ มันอยู่ใกล้ฝั่งแขนมากเกินไปอะ ผมว่ามันก็เท่ากับที่อื่นๆไม่ใช่เหรอครับ ไม่เท่าครับคุณสังเกตให้ดีนะ มันยื่นมาออกมาฝั่งขวา
โคตรอร่อยมากเลยทุกคน
เซน ถ้าเกิดมันล้มขึ้นมาเนี่ยเปลวไฟอาจจะกระเด็นโดนแขนได้ โอเคได้เดี๋ยวผมจัดการให้เลยกัน
น้องพิมพ์เอาเลยไหมคุณแม่เปิดให้ เอาไหมเอาไหม
เลอเลยเหรอ
อืม
เลอเลยเหรอพี่พอดเลอแบบไหน
เนี่ยอันนี้นะเราจับเฉพาะสีขาวแล้วกัน
โอ้โห
กินไหม
มากัน
คลิป
สไตล์เช่นเรียบร้อย
ทำไมไม่บีบคลิปอ่ะของแก้ว
สวัสดีครับ เอ่อเดี๋ยวจะให้ดาวหาหน่อยได้ค่ะ
ตัวนี้ดู
แล้วนี่เรากินอะไรเนี่ย คนเนี่ย
กินโคลากันโคลาเยอะมากเลย
เนี่ย โอ้โห ดูนะ อือหือ
อุ้ย
ดูดเลยเหรอ
เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูกล้ามใหญ่เลย
มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวๆข้างนอกก่อนนะเนี่ยแล้วมันหวานข้างใน
อุ๊บ โอ้โห
ทุกคนโคตรอร่อยเลย
อืม
อร่อยไหมค่อยๆเคี้ยวติดคอได้นะ
อ้าย
อืมอร่อยเลยเหรอ
ป๊าป๊าลองกินดูสิ
อืม อือหือกรอบจังเลย
อร่อยมากเลยอืมอร่อยไหมป๊าป๊า
อื ม
อร่อย
อร่อยมาก บอกเลยอร่อยสุด
นี่ครับโคล่า
ๆ อืม
เปรี้ยวอ่ะ
อืม กินตามใครนะ พี่ขันติเหรอ โอ้โหโอ้โห
หนูเอออืมอืมชอบกินอันนี้มากที่สุด
อือหือ
อันที่สองก็คือเปปเปอร์
อืม
อันนี้หัวมันเปรี้ยวลองกินดูสิพี่เอน
จุ่มโคกเลย
อืมไหม
อืม
อืมรสชาติเหมือนโคล่าเลยป๊าป๊าเอาป๊าป๊า
หือ
เนี่ยวันนั้นที่ว่าไปโรงเรียน
โอ้โหอะไรเนี่ย โคล่าโคก
โอ๊ย
มีจัดฉากด้วยเหรอ
พวกลากกับหัว นี่เดี๋ยวจะแกะให้แรงๆเลยนะ
แกะให้แรงๆเลย แกะไงแกะให้แรง
ก็เนี่ยวัดอร่อย
ๆโอ้โห นี่ตัวป่วนนะฮะ <laughs> บังกล้องตลอดครับ
เอา
โอเค เอาบ๊ายบายกันแล้ว เดี๋ยวเราไปก่อนนะบ๊ายบาย
ถ่ายคลิปก่อนดีถ่ายคลิปก่อน
ถ่ายแล้วบ๊ายบาย
ไปแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่
ฝาก
ยังไปกินยังไม่เสร็จเลย
า อ่าเร็วๆ
ฝาก ฝากอะไรนะ ฝากอะไรกดไลค์อะไรนะ
อย่าลืม
อือหือ อือหือ
ทำไมไม่กดคลิปอ่ะ
เออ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 
อือหือ
ดูสิอยู่ก็ลงคอ bye bye ก่อนเร็ว bye bye เพื่อนๆก่อน
แป๊บนึงนี่
นี่ก็สายยื้อเธอแล้วไม่อยากลา
บ๊ายบา
bye bye
ย
ติดตามช่อง
สวัสดี